โอเคนะครับ อันนี้เป็นตัว 13 Pro Max นะ CPU ตัว A15 อาการก็คือ ลูกค้าชาร์จทิ้งไว้ชาร์จข้ามคืนเนี่ย เช้าตื่นมา เดสมอลเล่ <laughs> เดสมอลเล่ก็คือเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านั่นเอง อันนี้ลูกค้าก็ได้เอามาให้เช็คนะครับ ด่วนเลยก็จัดให้ผ่าเช็คเรียบร้อย นะ เดี๋ยวเราก็ประกอบ test กันอีกทีหนึ่ง มีปัญหาที่ชุดระบบไฟ
Wow.
เนื่องจาก หลายปัจจัยชาร์จทิ้งไว้ ชาร์จในรถ ชาร์จไปเล่นไปนะครับ ในส่วนของตัวนี้ เขาจะมีชุด control ชาร์จอยู่แล้วชุด fast charge พวกนี้นะครับพวก IC Power นะครับมีส่วนหมดเลยเกี่ยวกับการชาร์จ เสีย ก็เปลี่ยนได้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบอร์ดนะ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วมา test กันเลยว่าใช้งานได้แล้วข้อมูลยังอยู่หรือเปล่า ไป โอเคนะครับ เราได้ทำวางบอร์ดเรียบร้อยก็รอ ร้อน ต้องรอให้เย็นก่อนนะแล้วค่อยประกอบทีเดียว ปิดไว้ทำไมนะครับ เทปส้มเดี๋ยวนี้ปิดเพื่อตัว ระวังพวกชุดกล้องหน้าอินฟราเรดนะครับ แล้วก็ตัว dot ชุดสแกนนะครับ ต้องบังไว้ เดี๋ยวจะเสียได้ในกรณีถ้าเราซ่อมเสร็จแล้วพอประกอบ เอ้า ใช้ไม่ได้ เก็บหน่อยสิ จะติด เรียบร้อยนะครับโลโก้มาแล้ว ถอดก็ไม่ดับนะ ก่อนหน้านี้ก็คือเสียบชาร์จโลโก้ไม่ขึ้น โอเค อันนี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยเราไม่ประกอบให้ดูนะครับ เพื่อไม่เสียเวลา ก็เดี๋ยวรอรหัส QC เครื่องลูกค้า ข้อมูลอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ account เดิมเลยของลูกค้ารอ password มาใส่ระบบชุด touch screen ก็ ปกติ เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ เราได้ ปิด job 13 Pro Max อาการเปิดไม่ติดนะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ